เปิดประตูสู่กกต
เปิดประตูสู่ กกต.
เปิดประตูสู่กกต เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ช่วงเวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงกับการทำงานของกกต.ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับเรื่องราวของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยกันกับที่จังหวัดนนทบุรีนะคะอย่างที่เราทราบกันว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยรับนโยบายวาระแห่งชาติด้านการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติและแผนการปฏิรูปประเทศในการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะก็เพื่อที่จะเห็นประชาชนนั้นมีความรู้ความเข้าใจจริงๆไม่ว่าจะเป็นจากหน่วยงานของรัฐจากสถาบันการศึกษาจากองค์กรภาคเอกชนนะคะซึ่งตรงนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ตอบรับกับนโยบายตรงนี้ด้วยและก็มีศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยทำหน้าที่เหมือนกับศูนย์กลางในการปฏิบัติงานประสานแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการเมืองการปกครองให้กับประชาชนด้วยซึ่งวันนี้เราจะได้พูดคุยกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนนทบุรีเราอยู่กับคุณชุลีพรชาญใบพัดค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ ผู้ดำเนินรายการนะคะ และทุกท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ที่พรธรรมใบพัดค่ะ
ค่ะก็รบกวนนิดนึงว่าเอ๊ะคำว่านโยบายวาระแห่งชาติในการสร้างเสริมความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชนนะคะอันเนี้ยมันมีความสำคัญยังไงและมันเกี่ยวข้องกับการทำงานของกกต.ยังไงคะ
ค่ะ ในส่วนของการที่จะกำหนดเรื่องใดๆนะคะ ที่จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีกำหนดเรื่องใดๆเป็นวาระแห่งชาตินะคะ โดยหลักการนะคะ ก็เพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาหรือส่งเสริมสนับสนุนและก่อให้เกิดการวางนโยบาย เพื่อจะให้เกิดการดำเนินการในทุกระดับอย่างจริงจังนะคะ ซึ่งในส่วนของการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับประชาชนด้านการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะคะ ก็คณะรัฐมนตรีนะคะ ได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เห็นชอบให้กำหนดเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ ให้เป็นวาระแห่งชาติ ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ที่จะก่อให้เกิดการบูรณาการร่วมกันอย่างจริงจังทั้งในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาค หน่วยงานของรัฐนะคะ ที่จะร่วมมือกันในทุกระดับเพื่อให้ประชาชนมีความเข้าใจนะคะ รวมถึงมีทัศนคติในการอยู่ร่วมกันในรูปแบบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ ซึ่งจะเกิดหัวใจหลักในการสร้างพลเมืองคุณภาพนะคะ อันจะทำให้ลดข้อขัดแย้งต่างๆในทางการเมืองนะคะ เขาเกิดการเคารพในชาติศาสน์กษัตริย์ของเรา ซึ่งเป็น เป็นมาตั้งแต่ในสมัย สมัยตั้งแต่กรุงศรีอยุธยากรุงนะคะ ที่เราเริ่มพัฒนาชาติไทยขึ้นมาร่วมกันพัฒนาประเทศเพื่อให้เกิดการพัฒนาในทุกมิติอย่างยั่งยืนค่ะ
อ๋อค่ะแล้วในในการทำงานของสสปชตเนี่ยนะคะมีความสำคัญยังไงอย่างเช่นที่นนทบุรีเนี่ยคือไม่ได้มีแค่ที่เดียวหรือเปล่าคะมีหลายๆที่คืออยากให้เล่าถึงการทำงานของสสปชตที่จังหวัดนนทบุรีสักหน่อยค่ะ
ค่ะ ในส่วนของสสปชตในจังหวัดนนทบุรีนะคะ เราก็จัดตั้งขึ้นทั้ง ห้าสิบสอง แห่งนะคะ ก็เรามี ห้าสิบสอง ตำบล แล้วก็จัดตั้งขึ้นทั้ง ห้าสิบสอง ตำบลนะคะ มีกรรมการสสปชตทั้งหมด เจ็ดร้อย คนนะคะ ซึ่งในส่วนของการขับเคลื่อนการดำเนินงานสสปชตเนี่ย เราก็มุ่งเน้นในเรื่องของการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงาน สสปชตจะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนหรือให้ความรู้สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ ซึ่งในส่วนของการดำเนินงานของเรานะคะ ก็จะบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆที่ทำ เอ็ม โอ ยู ซึ่งก็จะสอดคล้องกับการดำเนินงานในเรื่องของการผลักดันเป็นวาระแห่งชาตินะคะ การบูรณาการร่วมกันในเชิงพื้นที่ตั้งแต่ กกตเอง สกรหรือกศนเดิมนะคะ แล้วก็รวมไปถึงท้องถิ่นนะคะ ปกครองจังหวัด พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ แล้วก็พัฒนาชุมชน พวกนี้จะเป็นองค์กรที่มีอาสาในระดับพื้นที่ และในแต่ละองค์กรเขาก็จะมีหน่วยอาสาของเขาอยู่แล้ว เช่น พอพอพัฒนาสังคมและความมั่นคงของของมนุษย์นะคะ ก็จะมีกลุ่มกิจการผู้สูงอายุ กลุ่มพวกนี้นะคะ เขาก็จะทำหน้าที่อาสา และจะมีกลุ่มที่จะดำเนินกิจกรรมในพื้นที่ เราก็มีสสปชตที่ทำหน้าที่นี้อยู่ นะคะ เราก็จะมาบูรณาการงานร่วมกัน กลุ่มกิจกรรมผู้สูงอายุมีกิจกรรมอะไร สสปชตของเราก็จะเข้าไปร่วมบูรณาการร่วมกัน สอดแทรกความรู้ส่งเสริมความเข้าใจทั้งในเรื่องกระบวนการเกี่ยวกับประชาธิปไตย การเลือกตั้ง หรือแม้แต่การเลือกสวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเร็วๆนี้นะคะ ก็จะเข้าไปบูรณาการ โดยการสร้าง แนวคิดนะร่วมคิดร่วมทำนะคะสสปชตก็จะเป็นกลไกสำคัญโดยการร่วมคิดร่วมทำว่าเราจะไปให้ความรู้กับใครกลุ่มเป้าหมายที่เรา ไปบูรณาการร่วมกันนั้นเนี่ยเราจะให้เขาทำแผนร่วมกันนะคะสร้างความสำคัญให้กับสสปชตเหมือนสร้างพลังเสริมพลังให้กับประชาชนในการทำงานด้านนี้ค่ะ
ค่ะ ก่อน ก่อนหน้าที่ท่านจะมาอยู่ที่นนทบุรีนี่ท่านก็เคยเป็นผอ.กกต.ที่สิงห์บุรีนะคะ แล้วก็สสปชต.จะมีช่วงที่บอกว่าได้ ได้รับรางวัลดีเด่นหลายๆ หลายๆจังหวัดด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือที่สิงห์บุรีด้วยนะคะ อันนั้นจะเป็นที่ตำบลบ้านจ๋า อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ อ่า อยาก อยากให้เล่าถึง ถึงงานที่นั่นด้วยว่า เอ๊ะ การที่ได้รับดีเด่นกับการที่ไม่ได้รับ เอ่อ ตรงเนี้ยมัน มัน มันมีความต่างกันยังไง ทำยังไงถึง ถึงได้รับดีเด่น เออ
ทำยังไงถึงได้รับดีเด่นก็จะต้องเป็นพูดถึงการดำเนินกิจกรรมของเขา ในสมัยที่มีการประกวดนะคะก็น่าจะประมาณ สองสาม ปีที่แล้วนะคะบ้านป่าเนี่ยเขาก็จะดำเนินกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นของการหาหมู่บ้านไม่ขายเสียงนะคะก็คือลงนามสัตยาบันร่วมกันเป็นหมู่บ้านไม่ขายเสียงนะคะตามเกณฑ์ที่กกต.กำหนดนะคะแล้วรวมถึงการดำเนินกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์การการเลือกตั้งการให้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยเฉพาะการเป็นศูนย์รวมศูนย์ส่งเสริมในการให้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยซึ่งตรงนี้บ้านจากเขามีผู้นำนะคะแล้วก็มีตัวกรรมการที่เข้มแข็งมาเป็นศูนย์รวม ในศูนย์นะคะแล้วก็ดำเนินกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าจะกิจกรรมใดๆที่มีหน่วยอาสาเนี่ยบ้านจากเขาจะรวมกันที่นั่นนะคะแล้วก็เขาสามารถต่อยอดบูรณาการร่วมกันได้เป็นอย่างดี นะคะ
อ๋อ ค่ะ ตัว ตัวอย่างที่เขาทำอย่างเช่นอะไรอะคะ
เอ่อก็จะเป็นเรื่องของการเคาะประตูบ้านอย่างเงี้ยนะคะเคาะประตูบ้านเดินให้ความรู้นะคะอ่าเขาจะมีศูนย์ที่ชัดเจนจัดตั้งศูนย์นะคะแล้วก็ในศูนย์เขาเนี่ยสามท่านเดินเข้าไปเนี่ยท่านจะสามารถรับรู้ถึงการ เนื้อหาการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะคะแล้วก็ในศูนย์เดียวกันเนี่ยก็สามารถรับรู้เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆในหน่วยงานบูรณาการได้นะคะเข้าไปถึงเนี่ยก็จะรู้ว่าเขาดำเนินกิจกรรมอะไรแล้วเขาก็สามารถรวมกลุ่มกันนะคะไป ทำกิจกรรมต่างๆได้โดยเข้มแข็งโดยที่ ทางกกต.เองเนี่ยก็สามารถให้เขาเป็นกลไกในการรณรงค์การเลือกตั้งได้เป็นอย่างดีรวมไปถึง เมื่อการเลือกตั้งที่ผ่านมาเขาก็จะทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคาะประตูบ้านการรณรงค์การเลือกตั้งหรือว่าจะเป็นรวมถึงการเข้าไปสังเกตการการเลือกตั้งการร่วมเป็นกปน ไม่ว่าจะหน่วยเลือกตั้งใดๆในตำบลบ้านจ่านะคะมีกี่หน่วยพวกนี้เขาจะเป็นไปไปเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งไปสังเกตการการเลือกตั้งซึ่งก็ทำให้ คนในสสปชตเองเนี่ยเขาก็ได้ทำหน้าที่เหมือนเป็นหนึ่งในสมาชิกเราที่เข้าไป ทำหน้าที่ในกระบวนการเลือกตั้งซึ่งเขาก็จะได้อบรมได้รับการอบรมการให้ความรู้เป็นอย่างดีนะคะทำให้การดำเนินงานมันก็จะมีการเชื่อมโยงกันได้ดีพอสมควรค่ะ
ค่ะ และอย่างกรณีของ เอ่อ สสปชต.ที่นนทบุรีนะคะ พิมลราชอำเภอบางบัวทอง
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ได้รับรางวัลดีเด่นเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือหลังจากที่ท่านมาเป็นผอ.กกต.ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เหมือน เหมือนกับว่าท่านเคยได้รางวัลมาจากสิงห์บุรี ท่านก็มาต่อยอดการทำงานที่นนทบุรีต่อด้วย อยาก อยากให้ท่านเล่าให้ฟังว่า เอ้ย เราไปทำยังไง นนทบุรีก็ได้รับรางวัลดีเด่นเหมือนกันนะคะ
คือด้วยด้วยจริงๆแล้วเนี่ยนนทบุรีก็ได้รับรางวัลดีเด่นมาอยู่แล้วนะคะแต่เราก็เน้นการต่อยอดเพื่อให้เกิดการพัฒนายิ่งขึ้นคือนนทบุรีก็ได้รางวัลเมื่อ สองสาม ปีเหมือนกันนะคะแต่เราก็พยายามจะบูรณาการงานให้ต่อยอดให้ดีๆให้ดียิ่งขึ้นซึ่งเราก็เน้นการบูรณาการตามแนวทางที่กกต.กำหนดนะคะเนื่องจากเรากำหนดเป็นวาระแห่งชาติและเราเน้นการบูรณาการร่วมงานกับหน่วยงานต่างๆนะคะเราก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนระดับจังหวัดขึ้นนะคะโดยขอให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนำเรียนท่านทราบแล้วก็มอบหมายท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะคะเพื่อ เป็น ผู้นำในการขับเคลื่อนสสปชตของเรามีหน่วยงานที่ทำ เอ็ม โอ ยู ต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยการดำเนินงานและวางแผนการดำเนินงานร่วมกันนะคะโดยที่สสปชตพิมลราชเนี่ยเป็นสสปชตที่มีความเข้มแข็ง เอาเป็นว่าเช่นเดียวกันกับบ้านจ่าแล้วกันนะคะในลักษณะเดียวกันตัวผู้นำเองเนี่ยค่อนข้างจะ มี ปฏิสัมพันธ์นะคะแล้วก็มีการทำงานร่วมกับท้องถิ่นต่างๆอยู่แล้ว ท่านจะได้รับการแต่งตั้งเป็นกกต.ท้องถิ่นนะคะเมื่อเวลามีการเลือกตั้งนะคะฉะนั้นท่านจะเข้าใจกลไกในการทำงานของกกต.ในกระบวนการเลือกตั้งหรือการให้ความรู้เป็นอย่างดีซึ่งตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดเด่นของเขาเราก็อาศัยกลไกของตัวประธาน ของพี่มลราชเนี่ยนะคะ เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นสสปชตระดับจังหวัดอยู่แล้วเป็นประธานสสปชตระดับจังหวัดเราก็มาคุยแผนระดับจังหวัดกันทำแผนบูรณาการร่วมกันนะคะแล้วก็ปูพรมเป็นระดับจังหวัดซึ่งอย่างพี่มลราชเองเนี่ยค่ะเขาก็เพิ่งทำโครงการที่จะ เดินตามหมู่บ้าน นะคะให้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยนะคะเดินตามหมู่บ้านไปตามหมู่บ้านต่างๆโดยที่เขาไม่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณเลยเป็นการทำในฐานะอาสาสมัครอย่างแท้จริงนะคะซึ่งการทำงานในลักษณะนี้พอเราทำโดยมีกลไกของสสปชต พิมลราชเนี่ยก็จะส่งผลให้เกิด ทำให้เกิดการสร้างสมาชิกมากขึ้นคนก็รู้จักสสปชตมากขึ้นแล้วเราก็ทำให้การประชาสัมพันธ์การเสริมสร้างความรู้ต่างๆเนี่ยถูกต่อยอดออกไปทั้งในลักษณะของแผนบูรณาการและรวมไปถึงการทำงานของตัวสสปชตที่เข้มแข็ง เองด้วยค่ะก็เป็นเป็นไปตามแนวคิดการสร้างเสริมพลังของประชาชนค่ะ
ค่ะ และอย่างเวลาทำงานเนี่ยค่ะ ปัญหาอุปสรรคที่ ที่มักจะเจอในสสปชตนี่จะเป็นเรื่องอะไรอะคะ
ก็จริงๆสสปชตเราตั้งมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะเราตั้งก่อนมีโควิด พอพอเราเจอโควิดปุ๊บเนี่ยเราจะประสบปัญหาการหยุดชะงักของการทำงานในสสปชต นะคะเพราะว่าการดำเนินงานของสสปชตเนี่ยมันก็ใช้หลักการการรวมคนพอมันมีโควิดมาปุ๊บสองปีถึงสามปีเราก็เลยไม่ได้ดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเท่าที่ควรนะคะก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาว่าเออตั้งขึ้นมาแล้วยังยังยังไม่ได้เห็นผลการทำงานอย่างที่ชัดเจนนะคะก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของโควิดเข้ามานะคะแล้วก็ กรรมการสสปชตเนี่ยเป็นเป็นบุคคลที่เป็นอาสาสมัครนะคะไม่ว่าเมื่อสักครู่ที่พูดถึงนะคะก็เป็นทั้งกรรมการหมู่บ้านเป็นอสมเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ในขณะเดียวกันเราก็มีสกลด้วยซึ่งเขาก็อาจจะมีหน้าที่หลากหลายในในแต่ละ ที่เขาเป็นอาสาของแต่ละหน่วยงานก็บางครั้งก็อาจจะทำให้เกิดงานชนกันบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็สสปชตเนี่ยเขาเป็นจิตอาสานะคะก็จริงๆกกตก็ไม่ได้มีค่าตอบแทนให้เขานะคะไม่มีสวัสดิการอะไรที่ที่ชัดเจนนะคะก็อาจจะทำให้ส่วนคนสสปชตบางส่วนที่เขาก็อยากจะ มีค่าตอบแทนหรือหรือการทำงานที่ได้รับ ผล ตอบแทนที่ชัดเจนเนี่ยก็อาจจะทำให้ต้องต้องใช้เวลาในการสร้างขวัญกำลังใจกันพอสมควรอีกอีกส่วนหนึ่งที่จะประสบปัญหานะคะก็คือในหน่วยงานระดับพื้นที่อะค่ะอาจจะยัง ไม่เข้า เขาไม่เข้าใจบทบาทในฐานะภาคีเครือข่ายเท่าไหร่นะคะซึ่งอันนี้เราจะอาศัยเรื่องของการประสานงานเพิ่มเติมตามแนวทางบูรณาการนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอมีการตั้งสสปชตอย่างที่แจ้งท่านนะคะว่า มันมีโควิดเข้ามามันเลยหยุดชะงักการดำเนินงานขึ้นนะคะก็อันนี้ก็เรากำลังดำเนินการประสานงานเพิ่มเติมกันอยู่ค่ะ
ค่ะ อย่างเวลาที่เราจัดกิจกรรมอะค่ะ เพราะกลุ่มเป้าหมายที่มาสสปชตนี้นอกเหนือจากประชาชนแล้วอาจจะมีกลุ่มนักเรียนอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ อยาก อยากให้เล่าให้ฟังว่าเวลาที่เราถ่ายทอดความรู้ให้กับกลุ่มประชาชน
ค่ะ
ซึ่งแต่ละกลุ่มอาจจะไม่ อาจจะใช้วิธีที่แตกต่างกัน อะ ถ้าเป็นกลุ่มประชาชนที่เป็นกลุ่มชาวบ้านที่ทำงานแล้วเป็นแบบไหน
ค่ะ
ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นเด็กนักเรียนเป็นแบบไหน พอเล่าให้เห็นภาพได้ไหมคะ
มันก็จะมีสองส่วนนะคะ ถ้าในการรวมกลุ่มของสสปชตเวลาเขาไปให้ความรู้เนี่ย ก็อาจจะไปให้ความรู้ในเชิงบูรณาการกับประชาชนในพื้นที่ ในส่วนของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเนี่ยจะมีสองรูปแบบ นะคะ ในในส่วนของนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็จะมีทั้งสำนักงานเรานะคะไปให้ความรู้เอง มีสสปชตเข้าไปร่วมเป็นวิทยากรนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็จะได้รับความรู้ ในในในส่วนของ หลักสูตรสี่ช่วงชั้นนะคะที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งร่วมกับหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอุดมศึกษาหรือสถาบันพระปกเกล้านะคะร่วมทำ หลักสูตรขึ้นมานะคะเป็นหลักสูตรเขาเรียกว่าสี่ช่วงชั้นในแต่ละช่วงชั้นของระดับประถมปฐมวัยมัธยมนะคะประถมและมัธยมในการให้ความรู้นะคะอันนี้นักเรียนจะเรียนในหลักสูตรซึ่งขณะนี้ก็กำลังปรับปรุงหลักสูตรสี่ช่วงชั้นอยู่นะคะแล้วก็มีการอบรมคุณครูในสพฐเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะดำเนินการขยายผลเข้าไปอยู่ในหลักสูตรการเรียนของนักเรียนนักศึกษาละและในส่วนของการผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาติเนี่ยก็ทราบว่ากำลังจะทำช่วงชั้นอื่นๆเพิ่มเติมจากประถมกับมัธยมนะคะซึ่งก็จะมีการให้ความร่วมมือกัน เอ็ม โอ ยู กับกระทรวงหลักที่เกี่ยวข้องอีกห้ากระทรวงนะคะที่จะทำหลักสูตรระดับต่างๆตั้งแต่ประถมวัยจนถึงอุดมศึกษานะคะที่ที่จะมาก็จะมีการต่อยอดการเรียนรู้ทั้ง ในชั้นเรียนและนอกชั้นเรียนค่ะ
อ๋อค่ะ เอ่อ ตอนเนี้ยเรามีเครือข่ายที่เข้ามาช่วยงานกกตหลายๆหน่วยงานนะคะ ทำ เอ็ม โอ ยู แล้วก็มีบางหน่วยงานก็ยังไม่ได้ทำ เอ็ม โอ ยู แต่ว่าทำงานร่วมกันมานานมากๆเลย เวลาเราทำงานที่สสปชตแล้วเรามีเครือข่ายที่เข้ามาช่วยงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคีเครือข่ายของสสปชตเอง หรือว่าเป็นภาคีเครือข่ายของกกตเลยก็ตามเนี่ยนะคะ เรา เราทำงานร่วมกันยังไงคะ
เราก็ ถ้าในส่วนของจังหวัดนนทบุรีนะคะขอเล่าก่อนว่าจะเป็นลักษณะคณะกรรมการขับเคลื่อนร่วมกันเราจะกำหนดวางนโยบายวางแผนงานร่วมกันในภาคีเครือข่ายโดยให้สสปชตเนี่ยเข้ามามีโอกาสในการนำเสนอนะคะแล้วก็ออกแบบการทำงานร่วมกันด้วยนะคะเมื่อเมื่อเราประชุมกำหนดแผนงานร่วมกันเนี่ยเราก็จะแจ้งแผนการดำเนินงานเนี่ยให้แต่ละพื้นที่ทราบแล้วก็ร่วมกัน ต่อยอดแล้วก็เก็บผลงานประเมินผลงานไปด้วยกันค่ะในหลักการก็จะทำประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ ก็ ก็เชื่อว่ามีองค์กรหลายๆองค์กรที่เข้ามาช่วย อย่างที่สสปชตนนทบุรีนี่มีองค์กรหน่วยงานใด เรา เราพูดถึงสักนิดนึงนะคะ ถือว่าเป็นการขอบคุณเขาที่เข้ามาช่วยงาน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ
ค่ะ ใน
ภาคเอกชนได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะในส่วนของจังหวัดนนท์นะคะที่มาขับเคลื่อนการดำเนินงานของสสปชตด้วยกันนะคะก็จะมีกระทรวงมหาดไทยนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดรวมไปถึงท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะปกครองจังหวัดนะคะรวมไปถึงสาธารณสุขจังหวัดอันนี้ก็จะเข้ามาขับเคลื่อนการดำเนินงานเพราะเขามีอสมพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดท้องถิ่นจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆอันนี้ซึ่งเขาอาจจะมีเขามีหน้าที่ในการส่งเสริมความรู้บทบาทเกี่ยวกับเรื่องของประชาธิปไตยอยู่แล้วอันนี้เราก็จะส่งสสปชตของเราไปจัดกิจกรรมร่วมกับเขานะคะและอีกที่สำคัญอีกอันนึงก็คือประชาสัมพันธ์จังหวัดและรวมไปถึงสื่อมวลชนต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีตรงนี้ก็จะเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ทั้งในเชิงผลงานนะคะและเผยแพร่ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการเมืองการปกครองและกระบวนการเลือกตั้งที่อย่างน้อยช่วงนี้นะคะก็จะเป็นการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการเตรียมการเลือกสวอย่างนี้นะคะประชาสัมพันธ์แล้วก็นักข่าวสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยก็จะช่วยการขับเคลื่อนการดำเนินงานไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ เอ่อ ที่ ที่ผ่านมาดิฉันเชื่อว่า สสปชต น่าจะมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับกกตนะคะ อยากให้เปรียบเทียบได้ไหมคะว่าตอนช่วงแรกๆเลยตอนที่เรายังไม่มีก่อตั้ง สสปชต การทำงานของกกตนี่เต็ม เขาเรียกว่าเต็มพิกัดเลย มัน มันต่างกับตอนที่มีสสปชตยังไง แล้วก็ข้อดีข้อเสียของการที่มีสสปชตช่วยงานกกตได้ยังไง อยากให้เล่าตรงนี้สักหน่อยค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะสสปชตอย่างที่นำเรียนนะคะเป็นกลไกในการให้ความรู้เป็นศูนย์รวมของการให้ความรู้ในการจะให้ความรู้ต่างๆเนี่ยถ้าสำนักงานไปให้ความรู้เองเนี่ยเราก็เหมือนเอ่อเป็นภาพกว้างอะค่ะเราจะลงไปไปถึงพื้นที่ในทุกพื้นที่ไม่ว่าไม่ได้เพราะในสำนักงานจังหวัดเองเนี่ยเราก็มีพนักงานอยู่สักยี่สิบคนอย่างนี้นะคะยกตัวอย่างบางจังหวัดก็อาจจะมากนั้นไม่เยอะนะคะการจะลงพื้นที่ไปให้ความรู้ในในทุกพื้นที่ของจังหวัดเนี่ยก็จะทำได้ยากแต่ถ้าเรามีกลุ่มอาสาเหล่านี้เราก็จะเข้าถึงทุกพื้นที่ได้ง่ายนะคะสองก็คือการ สื่อสารการสื่อสารในภาษา ที่ชาวบ้านคุยกันและเข้าใจกันง่ายอันนี้คือสำคัญอย่างยิ่งในมุมมองของตัวเองนะคะคือการสื่อสาร แบบว่า เป็นทางการในนามของกกตสื่อสารกับชาวบ้านชาวบ้านอาจจะฟังแล้ว พูดยากไป ฟังแล้วเข้าถึงยากหรืออาจจะยัง ไม่เข้าใจในภาษาทางการนะคะแต่ถ้าเราถ่ายทอดอย่างมีเทคนิคไปให้สสปชตสปชสสปชตถ่ายทอดในลักษณะที่เข้าใจง่ายเหมือนพี่น้องคุยกันนะคะเกิดการร่วมคิดร่วมทำด้วยกันนะคะก็จะทำให้การทำงานของกกตการให้ความรู้ของกกตเนี่ยง่ายขึ้นนะคะและรวมไปถึงเรื่องของ การทำงานในเชิงพื้นที่จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะเพราะการเข้าถึงในเชิงพื้นที่จะเห็นได้ชัดว่าเกิดความร่วมมือในทุกภาคส่วนมากขึ้นถ้ากกต.ทำโดยไม่มีกลไกตรงกลางการทำงาน แบบบูรณาการก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ
คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุรัฐสภา กับรายการ เปิดประตูสู่กกต ดำเนินรายการโดย นันประภัสเฉลิมสินหิรัญ
โอ้ค่ะ ที่ผ่านมาดิฉันเชื่อว่าสสปชตนี่ก็ถือว่าเป็น องค์กรที่เข้ามาแล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจและเข้าถึงประชาชนได้มากเลย เราใช้เวลานานไหมคะกว่าที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยหันมาสนใจเรื่องราวของการเมืองการปกครอง เพราะมันปฏิเสธไม่ได้นะว่าคนเราทุกๆคนเนี่ยบางทีก็มองเรื่องปากท้องก่อนมองเรื่องของอาชีพก่อน การที่จะสร้างกิจกรรมขึ้นมาหนึ่งกิจกรรมและให้คนเข้ามาสนใจและเข้าใจเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนัก แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องที่ยากเลยทีเดียว ตรงนี้ค่ะ เรามีการวัดผลตรงนี้ยังไง ประชาชนเข้าใจไหม พอใจกับกิจกรรมที่เราทำมากน้อยแค่ไหนตรงนี้ค่ะ
ถ้าพูดถึงการวัดผลนะคะก็จะต้องพูดถึง ตัวชี้วัดที่จะมานำมาใช้นะคะเราก็มองไปถึงเรื่องของ ไปสัมพันธ์กับกระบวนการเลือกตั้งด้วยนะคะอย่างอย่างน้อยตัวแรกคือการตัวชี้วัดการสรรหาสมาชิกเข้ามาเป็นสมาชิกของสสปชตการสรรหาการสรรหาสมาชิกได้เพิ่มก็จะทำให้คนเนี่ย เราเราก็ประเมินได้แล้วว่าการทำงานของสสปชตก่อให้เกิดคนที่เข้ามาเรียนรู้กระบวนการ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยมากขึ้นนะคะหนึ่งตัวชี้วัดแล้วรวมไปถึงการสร้างกิจกรรมต่างๆที่เกิดในพื้นที่อย่างอันนี้ตัวชี้วัดที่สสปชตที่มนราชทำได้เพิ่มขึ้นก็คือมีการ walk in เข้าไปแต่ละที่ต่างๆโดยที่เขาสร้างพลังให้ตนเองอย่างนี้นะคะก็จะเห็นได้ชัดว่าก็ทำให้เกิด ผลการประเมินไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วรวมถึง ตัวหนึ่งที่จะทำให้เห็นได้ชัดว่าการทำงานของสสปชตดีขึ้นเนี่ยก็คือเราสามารถนำผลการประเมินการดำเนินการการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยมาเป็นเรานำผลการทำงานของเขาเนี่ยมาสรุปนะคะแล้วก็ประเมินซึ่งเราจะเห็นจุดเด่นแต่ละพื้นที่และเราจะเห็นจุดด้อยแต่ละพื้นที่ในการดำเนินกิจกรรมแล้วเราก็ก่อให้เกิดแนวคิดใหม่ๆหรือวิธีการใหม่ๆเพื่อมาปรับปรุงการดำเนินงานของสสปชตเนี่ยให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นซึ่งมันก็จะต่อยอดให้เห็นว่าสสปชตเนี่ยมีแนวโน้มหรือการเรียนรู้การสร้าง ส่งเสริมประชาธิปไตยมีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นและสัมพันธ์ไปถึงเรื่องของการ ทางการเมืองนะคะที่เราจะมองเห็นในอนาคตว่า ถ้าเราให้ความรู้กับเด็กไม่ว่าจะเป็นผ่านกลไกของสสปชตนะคะหรือกลไกการเรียนในหลักสูตรพื้นฐานเนี่ย จะทำเราจะไปชี้วัดอีกทีในเรื่องของ อนาคตนะคะไม่ว่าจะเป็นผลการเลือกตั้งหรือ การสื่อสารต่างๆในเชิงการเมืองการปกครองค่ะ
ค่ะ ถ้าสมมุติประชาชนอยากจะรู้จักงานของสสปชตมากขึ้น หรือว่างานของกกตมากขึ้นนี่มีคำแนะนำว่าให้เราไปค้นข้อมูลหรือว่าศึกษาได้จากตรงไหนยังไงบ้างคะ
ในส่วนของการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานนะคะเราก็สามารถเข้ามาดูผลการดำเนินงานของเกี่ยวกับการสร้างเสริมความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองได้ทั้งเว็บไซต์สำนักงานกกตนะคะ เว็บไซต์สำนักงานกกตจังหวัดนนทบุรีนะคะและรวมไปถึงเรามีเพจนะคะแฟนเพจสำนักของสสปชตจังหวัดนนทบุรีด้วยอันนี้ก็จะเห็นชัดเจนค่ะว่าเราไปดำเนินกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็มีการไปให้ความรู้ที่ไหนที่ไหนนะคะก็จะได้ไปติดตามได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของกกตเองเราก็มีแอปพลิเคชัน แล้วก็มี Facebook Fanpage ที่สามารถที่จะเข้าไปศึกษาข้อมูลนะคะ หรือตามกิจกรรมต่างๆของกกตได้ Facebook Fanpage ก็พิมพ์ง่ายๆเลยค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ ก็จะมีข่าวประชาสัมพันธ์ ว่ากิจกรรมกกตทำอะไรยังไงอย่างไรนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของแอปพลิเคชันตาสับปะรด อันนี้เราจะบอกให้โหลดเสมอตอนช่วงที่มีการเลือกตั้ง อันนี้ก็ติดตามกันได้นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
มีอย่างอื่นที่อยากแนะนำอีกไหมคะ
ก็จะมีเรื่องของการให้ความรู้ที่ทุกคนสามารถเข้าไปเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน Civic Education นะคะอันนี้สามารถไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง App Store และ Play Store นะคะทั้ง Android และ iOS นะคะอันนี้จะเป็นการให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการเมืองการปกครองนะคะซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปเรียนรู้แล้วก็จะมีแบบทดสอบมีประกาศนียบัตรให้ในระบบเหมือนเป็นการเรียนรู้ผ่าน รูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะแบบออนไลน์นะคะแล้วก็มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งต่างๆนะคะในแอปพลิเคชัน Smart Vote นะคะก็สามารถได้ดาวน์โหลดได้ทั้งสองระบบนะคะก็นอกจากจะเป็นความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งนะคะก็จะมีการอำนวยความสะดวกแก่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งในการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะคะกระบวนการเลือกตั้งนะคะตรวจสอบสมาชิกพรรคการเมืองก็ทำได้ในแอปพลิเคชันนี้ค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะคะ กับเปิดประตูสู่กกต.ประจำวันนี้ค่ะ ต้องขอบคุณวิทยากรของเรานะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนนทบุรี คุณชุลีพร ชาญใบพัดนะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ และติดตามรับฟังเปิดประตูสู่กกต.ได้เป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมง วันนี้ท่านผอ.ชุลีพร ชาญใบพัด และโฟนนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุรัฐสภา กับรายการ เปิดประตูสู่กกต ดำเนินรายการโดยนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญ
เพื่อให้การติดตามข้อมูลข่าวสารและตรวจสอบสิทธิการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นไปอย่างสะดวกและรวดเร็ว คณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อมให้บริการข้อมูลแก่ประชาชนผ่านแอปพลิเคชันดังนี้ครับ หนึ่ง Smart Vote หรือฉลาดเลือกแอปที่จะช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในการตรวจสอบหน่วยเลือกตั้งที่ผู้มีสิทธิ์ไปลงคะแนนสืบค้นข้อมูลผู้สมัครรับเลือกตั้งความรู้ด้านกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งข้อมูลถามตอบน่ารู้สื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งในรูปแบบเอกสารและวิดีโอหรือแจ้งเหตุเมื่อไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้และหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่สายด่วนเลือกตั้ง หนึ่งสี่สี่สี่ หรือแจ้งเบาะแสการทุจริตการเลือกตั้งผ่านทางแอปพลิเคชันได้เช่นกันครับและ สอง แอปพลิเคชันที่เราทุกคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเลือกตั้งคุณภาพร่วมเป็นหูเป็นตาในการแจ้งเบาะแสทุจริตการเลือกตั้งนั่นก็คือแอปพลิเคชันตาสับปะรดซึ่งเป็นช่องทางในการแจ้งเหตุหรือเบาะแสการทุจริตการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งโดยส่งข้อมูลหลักฐานได้ทั้งภาพถ่ายไฟล์เสียงไฟล์วิดีโอที่ไม่ขัดต่อพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์รวมถึงกฎหมายอื่นๆพร้อมรายละเอียดที่ครบถ้วนสมบูรณ์ชัดเจนหนึ่งเหตุการณ์ต่อหนึ่งเรื่องใช้งานง่ายและเป็นความลับมั่นใจได้ว่าผู้แจ้งจะปลอดภัยไร้กังวลแน่นอนครับหากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสนใจสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะครับ รวมพลังสุจริตใช้สิทธิ์อย่างโปร่งใสพร้อมใจไปเลือกตั้ง
ติดตามรายการเปิดประตูสู่กกตทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาครับ